คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการวนรอบแบบ for loop นะครับ โอเค เริ่มจาก flowchart กันนะครับ นะฮะ กำหนดจุดเริ่มต้น กำหนดจุดสิ้นสุดนะ start กับ end นะครับ เมื่อเริ่มต้นการทำงานเนี่ย นะฮะสำหรับ for loop ก็จะมีการ กำหนดตัวแปรเงื่อนไขเริ่มต้นนะครับ สมมติผม ใช้เป็นตัวแปร x มีค่าเป็น0นะฮะเริ่มต้นให้เป็น 0 แล้วหลังจากนั้นเนี่ย <coughs> ก็กำหนด <coughs> นิพจน์ที่ใช้ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ตรวจสอบว่าตัวแปร x เนี้ย มันน้อยกว่า 5 ใช่ไหม นะครับ อ๋อเป็น ขออภัยนะ ต้องเปลี่ยนเป็น decision นะครับ ตัวแปร x เนี้ยมีค่าน้อยกว่า 5 ใช่ไหม นะครับ ถ้าใช่นะครับ ก็จะ ทำงาน ในบล็อกคำสั่งย่อยต่อไป สมมติว่าถ้าเป็นจริงเนี่ยก็จะ ให้ แสดงค่าของตัวแปร x นะครับ แล้วก็ เพิ่มค่าตัวแปร x ไปอีก 1 แล้วหลังจากนั้นก็ จะวนกลับมาตรวจสอบเงื่อนไข นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ นะครับ ถ้าเป็นเท็จก็แสดงข้อความออกมาว่า จบ loop นะฮะ end of loop แล้วก็จบกระบวนการทำงานไป นะครับ พอมองเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ มันก็คือดูแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับในการวนรอบการทำงานนะครับ คือตรวจ เริ่มต้นจาก การนิยามค่าตัวแปรเริ่มต้นใช่ไหมฮะ ตรวจสอบเงื่อนไขเป็นจริงหรือเป็นเท็จถ้าเป็นจริงก็ กระทำการอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตัวอย่างนี้ใช้แสดงค่าออกมาตรงๆ แล้วก็ มีการจัดการกับค่าตัวแปรเงื่อนไข แล้วก็วนกลับมาตรวจสอบเงื่อนไขอีก ถ้าเป็นจริงนะก็วนกลับไปเรื่อยๆ นะครับวนกลับไปดำเนินการต่อไป แต่ถ้าเป็นเท็จเราก็ แสดงข้อความแล้วก็จบการทำงานไป นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเขียนเป็นโค้ดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในบล็อกโค้ด ของ for อันเดียวจบเลยนะครับ ผมจะใช้ นะครับแบบนี้เลยนะพิมพ์ คำสั่ง for แล้วก็แท็บ2ที นะครับเห็นไหมฮะสำหรับ Visual Studio เนี่ยมันจะร่าง โครงสร้างพื้นฐานมาให้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเขียนไปทีละอันก็ได้นะครับ ก็สะดวกดี นะครับ พิมพ์ว่า for แล้วก็แท็บ2ครั้งนะมันจะให้โครงสร้างโค้ดมาให้นะครับ สมมติผมพิมพ์เองแล้วกันนะฮะ โอเค for นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด ภายในวงเล็บเปิดปิดเนี่ยเราต้องนิยาม 3 อย่างนะครับ อันดับแรกเลยคือตัวแปรเงื่อนไขเริ่มต้น 2 คือนิพจน์ตรวจสอบเงื่อนไข 3 คือ <coughs> เข้าไปนะ 3 คือ การอัปเดตค่าตัวแปรเงื่อนไข นะฮะ ตัวแปรเริ่มต้นนะครับผมใช้เป็นตัวแปร x นะมีค่าเท่ากับ 0 แล้วก็จบ semicolon นะครับ แต่ยังคงอยู่ในวงเล็บนะฮะ ตอนนี้เป็นบล็อกที่2ละนะเป็น decision ละนะตรวจสอบว่าตัวแปร x นั้นเนี่ยน้อยกว่า 5 ไหมนะครับแล้วก็ semicolon แล้วก็บล็อกที่ 3 ก็จะเป็นตัวนี้ตัวแปรจัดการกับ ตัวแปรเงื่อนไขก็คือตัวแปร x นะครับ หลังจาก เสร็จแล้วเนี่ยก็ เปิดปีกาทางด้านหลังนะครับ เปิดปีกาปิดปีกาทางด้านหลัง ในปีกานี้ก็จะเป็นคำสั่งย่อยนะครับ เป็นคำสั่งย่อย ในที่นี้ก็จะมี แค่อันเดียวก็คือ แสดงค่าของตัวแปร x ออกไป นะครับ แต่ถ้าแสดงจนเสร็จแล้ว ก็ ถ้าหลุดออกจาก loop แล้วก็แสดงข้อความว่า end of loop แบบนี้นะฮะ ทีนี้ลองรันนะครับ ผมรัน F5 นะครับ ผลการรันก็จะได้ดังนี้แหละนะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะรันตั้งแต่ 0 ถึง 4 นะครับ นับดูแล้วก็ 5 นะครับ 0 ถึง 4 นะครับ แล้วก็เมื่อรันเสร็จแล้วออกจาก loop แล้วเนี่ย มันก็จะแสดงข้อความว่า end of loop นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดลองรันแบบทีละ step นะครับ ผมสั่งรันแล้วนะ นะครับ <coughs> ตอนนี้ปีกาใช้ที่ มัน pointer ชี้อยู่ที่ปีกาเริ่มต้นนะครับ เมื่อเริ่มต้นทำงานนะครับ มันมีการกำหนดค่าตัวแปรเงื่อนไขนะพร้อมกำหนดค่าไปด้วยนะครับ ตัวแปรเงื่อนไขคือตัวแปร x มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ จากนั้นเนี่ยทำการตรวจสอบนะครับว่าตัวแปร x เนี่ยมันน้อยกว่า 5 ใช่ไหมนะครับ ถ้าใช่มันก็จะวิ่งมาทำงานในบล็อกปีกาคำสั่งย่อยนี้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะ มันก็จะแสดงค่าออกไปว่า x มีค่าเป็น 0 พอทำงานเสร็จแล้วเนี่ยมันจึงจะมาทำงานในส่วนที่ 3 นะครับ คือ x บวกบวก ก็คือเพิ่มค่าของตัวแปร x นะครับ ทีนี้พอทำงานเสร็จนะครับ มันก็วิ่งกลับมาตรวจสอบว่าตัวแปร x เนี่ยตอนนี้มันเพิ่มค่าไปแล้วนะครับ จาก 0 ก็กลายเป็น 1 แล้ว มันยังน้อยกว่า 5 ใช่ไหม ถ้าใช่นะครับ ก็ทำงานในบล็อกปีกานะครับ ทำงานเสร็จไปเพิ่มค่า เพิ่มค่าเสร็จตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเป็นจริงก็ทำงานในปีกา เห็นไหมฮะ เพิ่มค่าตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก็วนกลับมาแบบนี้นะครับ จนกระทั่งนะครับนะฮะโอเคนะฮะ ตอนนี้แสดงผลนะครับ x มีค่าเท่ากับ 4 แต่ตอนนี้ x จะถูกอัปเดตเป็น 5 นะครับ 5 นั้นน้อยกว่า 5 นั้นก็เป็นเท็จสิครับนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหลุดออกจากการวน loop แล้วก็ทำงานในคำสั่งบรรทัดสุดท้ายเลยนะฮะ แล้วก็จบการทำงานไปนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะวนรอบแบบ backward มั่งนะครับ แบบถอยหลังมั่ง นะครับ ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน นะครับ ใน flowchart นะครับ ผมขอเริ่มจาก flowchart ก่อนแล้วกันนะครับ ก็แน่นอน ก็ต้องเริ่มต้นด้วยค่า สมมติผมจะรันจาก 10 ถึง 0 นะครับ ผมก็ เริ่มต้นตัวแปรเงื่อนไขนะครับ เริ่มต้นที่ค่ามาก นะครับ ดังนั้นเนี่ย นิพจน์ตรวจสอบเงื่อนไขก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตรวจสอบว่าตัวแปรนั้นยังมากกว่า 0 ใช่ไหม นะครับ ถ้าใช่ก็แสดงค่าของตัวแปร แล้วทำการลบค่าของตัวแปร x ลงไป นะครับ ต่างกันเท่านี้เองนะครับ ทีนี้ถ้าเขียน ออกมาเป็นโค้ดเนี่ย นะครับ ถ้าเขียนออกมานะครับ ก็จะ เป็นดังนี้นะฮะ ประกาศ for นะครับ วงเล็บเปิดปิด ในวงเล็บเปิดปิดก็จะประกาศตัวแปรเงื่อนไขเริ่มต้น ซึ่ง เป็นตัวแปรเดิมนะ ตัวแปร x มีค่าเป็น 10 นิพจน์ตรวจสอบเงื่อนไขก็คือตรวจสอบว่า x นั้นเนี่ยมีค่ามากกว่า 0 ใช่หรือไม่ แล้วก็ semicolon นะครับ จากนั้น เมื่อ ทำงานในคำสั่งย่อยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการหักลดค่าของตัวแปร x ลงไป ทีละ1นะครับ ตรงนี้ก็จะ แสดงค่าข้อมูลออกไปว่า ตัวแปร x มีค่าเป็น เท่าไหร่ เมื่อจบ เมื่อออกจาก loop แล้วเนี่ยก็ให้แสดงข้อความออกไปว่า end of loop นะครับ ทีนี้ผลการรันนะครับ ก็แน่นอนจะรันจาก 10 เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงเท่าไหร่ฮะ จริงๆถึง 0 นะครับ แต่ว่ามันไม่แสดงผล เพราะอะไรฮะ เพราะผลการทำงานเนี่ย เพราะว่า 0 นั้นเนี่ยทำไมฮะ มันมากกว่า 0 ก็จะเป็นเท็จนะ มันก็เลยไม่ทำงานต่อ นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการทำงานของfor loop นะฮะ อ๋อ อีกนั่นอีกอย่างหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะมีการหัก ค่าของตัวแปร x ไปทีละ 4 นะครับ ไปทีละ 4 ก็จะใช้ x ลบเท่ากับ 4 นะฮะ ตรงนี้ก็ จะเป็นต้องเขียนแบบลดรูปนะครับ ทีนี้ลองรันดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันก็จะหักไปทีละ4นะครับ จาก 10 เหลือ 6 จาก 6 เหลือ 2 นะฮะ จาก 2 ก็เหลือติดลบนะฮะ ก็จะไม่ทำงานต่อละ นะครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องการวนรอบการทำงานนะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ